อืม
ขอบคุณพระเจ้าที่ตอบคำอธิษฐานของลูกที่ลูกทูลขอ ขอบคุณ
เอ็ม
เขากับเราเนี่ยไม่ค่อยจะกินเส้นกันเลยเพราะเราเป็นหัวโจกในตระกูลพี่น้องทั้งหมดแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวแล้วเป็นหลานคนแรกคนเดียวในตระกูล เราก็แสบที่สุด แม้กระทั่งพี่ชายก็ต้องกลัว ค่ะขอเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าสักเรื่องหนึ่งนะคะ จากคำอธิษฐานของตัวเอง คือเมื่อ2 ปีที่แล้วได้กลับไปที่เมืองไทย ตั้งใจว่าจะไปบอกข่าวประเสริฐกับอาอีกคนหนึ่งนะคะว่า เป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะไปบอกข่าวประเสริฐเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขากับเราเนี่ยไม่ค่อยจะกินเส้นกันเลยเพราะเราเป็นหัวโจกในตระกูลพี่น้องทั้งหมดแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวแล้วเป็นหลานคนแรกคนเดียวในตระกูล เราก็แสบที่สุด แม้กระทั่งพี่ชายก็ต้องกลัว คืออาเขาตาหน้าไปเลยว่ามึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่กลับไปคราวที่แล้วตั้งใจจะไปบอกข่าวประเสริฐเขา เราอยากจะบอกเขาว่าเราได้ดีแล้วนะ ก็แล้วแต่เขาจะยินดีกับเราหรือไม่ยินดีอันนี้ก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราเอาตัวรอดได้ ก็คือลบคำสบประมาทที่เขาเคยดูถูกเราอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ไปบอกจนกระทั่ง กลับมาที่อเมริกา แต่ก็อธิษฐานให้กับเขานะคะจนกระทั่งกลับมา แล้วก็ระหว่างที่อยู่ตรงนั้นก็อาอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นคำพยานไปว่าที่ หันหน้า พระพุทธรูปมาให้แล้วไก่ก็หันหน้าพระพุทธรูปให้กับเขาคือโยกกันไปย้ายกันมาคือเหวี่ยงกันไปก็เหวี่ยงกันมา ก็อธิษฐานวางมือให้เขาที่เขาผ่าตัดที่ข้อเท้าอ่ะนะคะ ก็อาการก็ดีขึ้นหลังจากนั้นก็เดินได้โดยที่ไม่ได้ใช้ walker บ่อยๆเราก็กลับมาที่อเมริกาก็ยังติดต่อกันอยู่เสมอ
อืม
จนกระทั่ง สักระยะหนึ่งก็โทรกลับไปถามอาการว่าเป็นยังไงน้องชายก็บอกพ่อดีขึ้นแล้วพี่ไก่ไม่ต้องห่วงอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเป็นห่วงหัวเข่าพ่อมากเลยว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าไม่รู้เพราะพ่อเจ็บแล้วปวดแล้วแสบมากเลยแล้วหมอก็บอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดพอหลังจากนั้นพอไก่ได้ยินข่าวเท่านั้นละไก่ก็อธิษฐานทุกวันทุกคืนเลยอธิษฐานอธิษฐานขออย่าผ่าตัดอีกเลยขออะไรเพราะว่าตัวเองผ่าตัดจนมีความรู้สึกว่ามันทรมานนะกับการผ่าตัดแล้วอาก็อายุมากแล้วประมาณจะ80แล้วอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดอาการแบบนี้ก็เลยอธิษฐานขอพระเจ้าว่าขอช่วยรักษาด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ปรากฏว่า เมื่อวาน ได้ยินทั้งข่าวร้ายและข่าวดี
อืม
คืออาคนที่ตั้งใจจะไปบอกเขาที่เขาดูถูกเราปรากฏว่าเขาเสียชีวิตโดยที่
Sorry I'm sorry
เราไม่ได้บอกเขาว่า
อืม
เสียใจตรงนั้น แต่ดีใจที่อาอีกคนหนึ่ง ไม่ต้องผ่าตัดเข่า
เอเมน
หมอ confirm ว่าไม่ต้องผ่าตัดอันนี้ดีใจดีใจมาก ขอบคุณพระเจ้าที่ตอบคำอธิษฐานของลูกที่ลูกทูลขอ
เอ
ขอบคุณ
เมน
แต่ใจของไก่ก็ยังคิดขอให้อาคนที่ ไม่ได้บอกข่าวประเสริฐ ขอให้เขาได้ไป ในสิ่งในทางเดินของเขาในโลกของเขาในทางที่ดีอ่ะ ขอให้เป็นเช่นนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพยานที่ลูกได้อธิษฐานและพ่อได้ตอบคำอธิษฐานของลูก ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เอเมนค่ะในพระนามพระเยซูเอเมนค่ะ
เอ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ เสริมนิดนึง พอดีไก่เขาก็ นึกถึงมามีพาวมาโทรมาแต่เช้าเลยมามีกำลัง อธิษฐาน คือทุกเช้านี่จะอธิษฐานแบบคร่ำครวญต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ให้คำมา เขาโทรเป็นคนแรกเลยแล้วพอดีเขาก็น้องไก่อธิษฐานด้วยใช่ไหมว่ามามีพาวต้องรับสายก็รับสายเลย ก็พอดีพระเจ้าให้เมื่อวานตอนเช้าว่า แสงสว่างกับความมืด แล้วก็ความชอบธรรมกับอธรรมแล้วก็ทางตรงและทางคดเคี้ยว แล้วก็ คำว่าพยายามแล้ว ก็คำสุดท้ายคือปลดล็อกปลดล็อกนี่สำคัญมากเลย ใช่ไหมแล้วทีนี้การปลดล็อกอะไรคือความเย่อหยิ่งจองหองก็คุยกับพระเจ้าเสร็จปั๊บลูกไก่โทรมาปั๊บก็รับสายเขาก็ร้องไห้เรื่อง คุณอาเสียแล้วก็เลยอธิษฐานให้เขาก็บอกลูกเป็นคนแรกนะที่รับสิ่งตรงนี้ก็เลยเรียกเขาชื่อว่านิกเนมใหม่คือว่าไก่แสงสว่าง พระเจ้าให้เลยระหว่างที่เราคุยอธิษฐานให้กันเนี่ยพระเจ้าบอกเลยเขาได้เปลี่ยนแปลง แล้วน้องไก่ก็เปลี่ยนแปลงมากอันนี้ตั้งแต่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เริ่มแรกน้องไก่นี่เป็นคนที่แบบปัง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 อ่ะ ก็หนุนใจกันแล้วหลังจากนั้นมาเขาเปลี่ยนมากเลยเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตอนนี้เพิ่มขึ้น อันนี้อาจจะพี่น้องที่รู้จัก น้องไก่แสงสว่างมาก่อนเนี่ยคงจะทราบนิสัยเขา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทำให้น้องไก่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเขามีความเข้าใจขึ้นเขาเข้าใจในความรักเข้าใจในความตรงที่เขาถ่อมลง อันนี้หม่ามีเห็นได้ชัดเลยเขาถ่อมลงมากแต่ก่อนนี้เราฟังปั๊บหม่ามีจะรู้ละว่าคนนี้เป็นงี้เป็นงี้ใช่ไหมคือเป็นอย่างนี้ก็จะคุยกับพระเจ้าอะไรเงี้ยคนนี้เป็นเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ ก็พระเจ้าให้เครื่องหมายบวกเขาตลอดเวลาเขาถ่อมแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเขาว่าเป็นไก่แสงสว่างขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญ
เอเมน เอเมนค่ะเอเมนค่ะ